สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรามาปิดคำชะโนดนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ปิดแล้วทุกคน มาฮอดปุ๊บปิดปั๊บ มาถึงปุ๊บปิดปั๊บ เดชะบุญ ขอเข้าได้ไหมครับ <laughs> เดชะบุญ ขอเข้าได้ไหมครับ ผมมาไกลสนอ ผมก็ให้อูมาอูนาจีน และก็สำเนียงไม่ติดอีสาน ผมมาไกลสนอ เพิ่นก็เลยอนุญาตให้เขามาปิดคำชะโนด เราจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่มานะครับ คนอื่นออกเข้าเขา บ้านเมืองเขาออกไปแล้ว เราก็จะแอบว่าเรามาจากไกล
เขาคุยอีสานนิดนึง เอาไปไปเข้าไป
อยากได้เลขค่ะ พวกหนูอยากได้หวยค่ะ รู้สึกชีวิตแห้งๆ ไม่ค่อยราบรื่น ถ้าได้หวย
หนูจุดธูปเอาเลย หนูจุดธูปเอาเลยลูก
ถ้าถูกสักสองสามตัว โอ๊ะดีเลิศ
เห็นอยู่บ่ธูปนั่น เบิ่งพุ่นนะพี่น้อง
เป็นดาราเขา
เห็นอยู่บ่รูปนั่น
แล้วว่าอย่างนั้น
เห็นอยู่บ่ธูปนั่น
เออ หนูก็ไม่ทราบค่ะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินค่ะ
เราเปิดหน้าคุยกับอาจารย์
อ๋อ ไม่ได้ยินค่ะ
จุดธูปเอาเลย <laughs> หัวสู เอานี่เห็นอยู่บ่นี่
ชัดเจน
อยู่คำชะโนด
อยู่คำชะโนดพี่นะ พี่นะ เห็นอยู่บ่นี่
เด็กมหาลัย
เอาไปแล้ว อ๋อ ก็ละเงิดคัก
ใครจะกล้ายก
ใหญ่ปานนี้ แล้วก็
กว่าจะออกไป
กวมไว้ด้วย
กวมล็อกไว้อย่างดีเลยจ้ะ
เออ แม่เลยฮะเนาะ เราก็ทำแบบนี้แหละ อ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วบ่
อันนี้ทำเอง
เออ แล้วก็กวมไว้อย่างนี้เลย
ให้แกเห็ดนี่ดิ
เออ กวมไว้อย่างนี้เลย ไม่มีใครยก
โคตรหนัก โคตรใหญ่อะ
กิโลเนี่ย กี่กิโล แม่ใหญ่
เป็นร้อย
ด้วยจ้ะ
เป็นร้อยโลแล้วนี่นะ หนักกว่าพ่อแม่อีกมั้ง ไม่เท่าหรอก แต่ก็อาจจะหนัก กระรอก
ใครจะกล้ายกก่อน
กระแต อาสยามร้องเพลงสิลูก
เอา
มาบอกปู่นะครับ เราจะสร้างปู่ แล้วเราก็จะ แล้วก็บอกเพื่อนฮอตที ตอนแรกไปบอกอยู่วัดศรีดารามนะครับ วันนี้ก็มาบอกอย่างเป็นทางการเลยได้ปู่เอ๋ย บอกเป็นทางการ ธูปกะบ่มี บายศรีกะบ่มี ตั้งเนาะ บายศรีคนอื่น เราก็ตั้งจิตเป็นบายศรี เป็นดอกไม้เครื่องหอม เป็นธูปเป็นเทียนนะครับ
น้อมสักการะ
ตั้งจิตนะครับ ตั้งจิตเป็นดอกไม้ ทั้งปวง ดอกไม้มงคลทั้งปวง เป็นธูปเป็นเทียนเป็นบายศรีเครื่องหอมของไหว้ผลหมากรากไม้ตั้งจิตของเรา ให้เป็นของบูชาอันประเสริฐ
น้อม
ข้าวตอกดอกไม้น้อมจิต เป็นธูปเป็นเทียนเฮาบ่มีเฮาก็ใส่จิตเฮานี่ล่ะเป็นธูปเป็นเทียนแทนนะครับ ก็บอกเพิ่น มาบอกเพิ่นอย่างเป็นทางการ ว่าเราจะสร้างปู่ศรีสุทโธ อยู่ที่สกลนคร พี่น้องป้องปายก็สิได้กระจายไปทางสกลนครไปเที่ยวไปถ่ายรูปไปขอพรปู่พี่น้องทางสกลนคร ผู้บ่มีปัจจัยสิเดินทางมาอุดรธานี พี่น้องทางนครพนมโอ้ยไปได้ฮอดสกลนครก็สิได้มาไหว้อยู่ตรงนี้ปู่ศรีสุโธนั่นนะพี่น้องก็สิได้มาไหว้อยู่สกลนครก็ขอปู่บอกปู่ว่าสิสร้างก็ขอให้ลูกและบริวารและกัลยาณมิตรของลูกนี่มีโชค ให้มีโชคให้เพิ่นได้มามีโชคแล้วเพิ่นก็สิซอยเฮาสร้างมาซอยกันสร้างมาร่วมกันสร้างให้ได้สร้างปู่ให้เสร็จ อยู่ที่วัดอำลการาม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครบ่ได้ว่าตำบลเพิ่นสิรู้จักอยู่บ่รู้จักอยู่แล้วว่าเนาะวัดอำลการามมีที่เดียว มันเข้ายากเพิ่นสิรู้จักอยู่บ่ติเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ ก็มาบอกท่านนะครับ ที่คำชะโนด แต่ตอนแรกเนี่ยผมไปบอกอยู่ที่วัดศรีดารามนะคะ ปู่ศรีสุโธพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดครับเพิ่นเปลี่ยนไปหลายบ่ได้มาดน เขาขยายทางเดินออกมาถึงขนาดนี้เลย ทุกคนปุณแปนเออเตินมีแต่ทงหน้าทงไห้ทงหน้านะครับ แนมไปสุดลูกหูลูกตา ได้ย้อนพี่น้อง ได้ย้อนวัดปิดแล้ว ผมเข้ามาเป็นคนสุดท้าย นี่ดิบ่ย้อนกระตั้งพี่น้องเบิ่งพะนะ เขาบ่ให้ย้อนเพิ่นกระตั้งคักขึ้นอย่างนี้ เบิ่งพะนะ
อยากลองตั้งไหม
เบิ่งเพิ่นผมก็ว่าอยู่เพิ่นพากันเฮ็ดหยังอ้อมๆแอ้มๆตะปุตะปิคักแท้ซั้นดอก นึกว่าเพิ่นมาเอาน้ำพรมหัว ที่ไหนได้ มานั่งตั้งเหรียญครับทุกคนพากันตั้งเหรียญ
สมาธิตั้งปัจจัย
ไม่รู้จะได้ตั้งวันไหนจะตั้ง
ไม่อย่างก็ครับ
4554ครับ
4554บ่
ครับ มักบอผมอยากให้โชคนะครับ 997ตรงนั้น เลขบวงสรวงเดี๋ยวแต่พี่เอา
อืม
มักตัวใดครับ นี่ว่าเผื่อบ้านของ
10 ใบจากบาทครับ
10 ใบนี้3,900
10 ใบ3,900พุตี
เมนครับสุดใหญ่สุดเลย60 ล้าน
เอาเลย ทักถูกคนแล้วตอนนี้
เมนว่าคือบ้านเดียวกันครับนี่พี่ใจดีคือกันนี่นะ
เอาเลย
ผมให้4554นะพี่
รวย
ครับ
คนจะมีโชค
เมน
บุญนำพาวาสนาเปิดทรัพย์
เพื่อน บิวครับสุจับไปเลย
ให้บัวผิดหรอก
เอาอันนี้ครับ
ครับผม
อ่ะครับ
เอานี่ดิ
อ่ะจ่ายเงิน
52
ดูกับแม่หน่อยลูกคนนี้
เอาไปก่อน
พี่ครับเสื้อขาวรออยู่จ้า
ได้แล้วครับ
โอ้ยซอยนะครับผมรอคุณพี่คนเดียวเลย
ได้แล้วอย่ามารอผม
ถูกใจคนนี้ ถูกใจคนนี้ครับ
<laughs> ค่อยได้แล้วค่อยได้แล้ว
พี่ดูให้หน่อย
ได้แล้วครับ ไหนครับมี16ไหม
มี
อย่าเฝ้า
ให้จับเบื้องก่อนค่อยเอาคืนก็ได้บ่เป็นอย่างให้จับดูค่ะ
คือเร็วเนี่ย
ค่อยเอาคืนหนูไม่เป็นไร ถูกสรุปกับคนแบบนี้ จำหน้าหนูไว้นะ ถูกแล้วมาให้ติปหนูหน่อย
เอาเลยพี่
อ่ะ
1661สาธุปู่ย่าขอให้พี่คนนี้ได้มาบวงสรวง
เอา คุณเด
30 ล้านด้วยเถอะค่ะ
เอาก็เอา
อันนี้เอาไหม
พอละครับ
ช่วยน้องซื้อสักเบอร์หน่อยครับ
พี่รออยู่นะ
วันนี้ยังไม่ได้สักชุดเลย
ปวดรออีกแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เออรวยค่ะ
หาคนจ่ายเงินอยู่ครับ
ค่ะ
พี่ได้ไหมเนี่ย 2442
ได้แล้วค่ะ
รวยรวย
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ช่วยน้องสักเบอร์หน่อยครับพี่วันนี้ยังไม่ได้ประเดิมเลย
เอามา ทุกคน
เข้ามาจ่าย
คนจ่ายเงิน อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ พอแล้วพอแล้ว ไปเอาไม่เอา ไม่เอา
สงสัยมา
นี่มาจ่ายอยู่นี่
เอาไปหมดเลยพี่ซื้อกับปู่ย่าค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
800ค่ะ
อยากให้คนนี้
800 เท่าไหร่
พี่รออยู่นะ
800เอาแล้วพอแล้วพอแล้วมันสิหลายเลขพูด
อยากขายพี่คนนี้จริงๆอ่ะ735เนี่ยเอาอย่าลังเลยแต่อยากให้คนนี้เอาเถอะ
แม่เขาซื้อแล้วนี่ เอาไปเลยเจ้าผมบอกให้อันเดียวกันเอาไป
ผมเพิ่งได้มา10 กว่าใบนี่
เอาอันนี้น้อง
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
รวยๆนะพี่30 ล้าน
คนนี้ใจบุญ
เอ้ยอย่าเพิ่ง แพงมากทุกคน ใบละ380 10 ใบเนาะ10 ใบ3,800
ใบละ380
เออ
แพงจัง
แพงเกินแพงไหมแพงมาก